ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Niyai by Deknoii หวังว่าทุกท่านจะเพลิดเพลินและมีความสุขจากคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อได้รับแจ้งเตือนจากเราขอบคุณค่ะ พอเห็นรอยยิ้มที่ปรากฏบนใบหน้านางรวมถึงประกายที่ฉายอยู่ในดวงตานึกถึงความนุ่มหยุ่นที่มือเขาจับไปก่อนหน้านี้และยังสัมผัสยามริมฝีปากชนกันเพียงชั่วครู่ใบหน้าเขาก็มืดทะมึนลงแต่แค่ใบหน้าถูกหนวดเคราบังไว้จึงมองไม่ออกเท่านั้นเห็นเขาหันเดินจากไปโดยไม่พูดไม่จาเฟิ่งจิ่วจึงตะลึงอยู่น้อยๆเธอครุ่นคิดครู่หนึ่งก่อนจะสาวเท้าก้าวตามไป ท่านอาที่จริงพวกเราก็มีวาสนาต่อกันไม่ใช่หรือขนาดท่านอยู่ด้านในนี้ก็ยังได้พบกันอีก ในเมื่อเป็นแบบนี้ทำไมพวกเราไม่ร่วมทางกันเสียเลยล่ะเมื่อเห็นเขาเดินไปโดยไม่สนใจอย่างสิ้นเชิงเธอก็ไม่ใส่ใจหากคิดถึงความแข็งแรงของตัวเองวิ่งพล่านอยู่ที่นี่ตัวคนเดียวก็ยังอันตรายอยู่บ้างจริงๆแต่ถ้าตามเขาคนนี้ไปด้วยจะปลอดภัยมากกว่าเยอะดังนั้นเขาเดินเธอตามเขาหยุดเธอก็หยุดตามทว่าหากเทียบกับคนที่ไม่คิดอะไรมากเช่นเธอกลิ่นอายเย็นเยียบบนร่างของหลิงโม่หานตรงหน้ากลับยิ่งหนาแน่นขึ้นจนสุดท้าย ในที่สุดเขาก็กวาดตามองมาด้วยความเย็นชาอย่างเหลืออดพลางก็ขมวดคิ้วถามทำไมเจ้าถึงเอาแต่ตามข้าเขาคิดว่าตัวเองไม่ใช่คนที่เข้าหาง่ายอะไรปกติพวกคนที่พบเห็นเขามีใครบ้างที่ไม่รักษาระยะห่างสักสามก้าวต่อให้เป็นคนที่ไม่รู้กันพอถูกเขาผลักไสก็จะไม่ทำตัวหน้าด้านหน้าทนตามติดไปตลอดอีก แต่กลายเป็นว่าหญิงคนนี้กลับทำตัวราวแผ่นยาหนังวัวเหนียวหนาที่สะบัดอย่างไรก็ไม่พ้น เพราะข้ารู้จักแค่ท่านคนเดียวหน้าเฟิ่งจิ่วบอกเขาไปตามเหตุผลอันสมควรถึงแววตาจะมีประกายหยอกล้อแต่สิ่งที่แสดงออกบนใบหน้ากลับเป็นความจริงจังหาใดเปรียบตั้งแต่ท่านให้เศษเงินกับข้าข้าก็มั่นใจว่าท่านเป็นคนที่ดีมากๆคนหนึ่ง เส้นเลือดบนหน้าผากหลิงโม่หานเริ่มไม่สงบคิ้วเขากระตุกสีหน้าก็ตึงๆแม้กระทั่งริมฝีปากยังเม้มแน่นเป็นเส้นตรงสายตาลึกล้ำกวาดมองไปทางนางก่อนจะเดินหน้าต่อไปโดยไม่พูดอะไรอีกหากรู้แต่แรกว่าเงินที่โยนช่วยไปจะนำแผ่นยาหนังวัวชิ้นนี้มาหาเขาต่อให้มีเงินนั้นติดตัวเขาก็คงไม่โยนออกไปแน่สวรรค์รู้ดีว่าตอนนั้นเขาไม่ได้มอบเศษเงินนั้นให้ด้วยความมีน้ำใจแต่เพียงคลำเจอก้อนเงินจากเอวพอดีและเห็นว่าขอทานน้อยนั่งอยู่ตรงนั้นจึงโยนมันออกไปใครจะไปรู้ว่าเฟิ่งจิ่วที่เดินตามหลิงโม่หานเห็นเขายิ่งเดินไปในที่ที่ลึกขึ้นสายตาก็เป็นประกายเล็กน้อยอย่างอดไม่ได้เธอมองเงาร่างสีดำเบื้องหน้าแล้วถามท่านอาข้าได้ยินว่าด้านในนั้นมีสัตว์ร้ายอยู่มากนักจริงหรือไม่เดิมก็ไม่หวังให้เขากล่าวอะไรแต่นึกไม่ถึงว่ากลับได้ยินเสียงอันเฉยเมยและเย็นชาดังลอยมาในเมื่อรู้แล้วก็รีบออกไปเสียท่านอาข้าก็ตามเก็บยาอยู่ข้างกายท่านนี่แหละจะไม่สร้างปัญหาให้ท่านหรอก เธอเพิ่งตรวจเส้นชีพจรดูพบว่าพอสำลักเลือดออกมาก็ถอนพิษในร่างไปมากกว่าครึ่งขอแค่ตอนเย็นกินสมุนไพรแก้พิษอีกรอบก็น่าจะใช้ได้แล้วเดิมทีเธอคิดจะถอนพิษในร่างแล้วค่อยออกไปจากป่าก้าวหมอบใครใช้ให้เธอได้พบท่านอาอีกกันละเธอคิดจะหายาไประหว่างที่ตามอยู่ข้างๆเขาถึงแม้ก่อนหน้านี้เธอจะเข้ามาด้านในแล้วแต่ก็เป็นแค่รอบนอกของด้านในอีกทีตอนนี้เดินตามเขาลึกเข้าไปในใจเธอก็ทั้งตื่นเต้นและตั้งตารออยู่บ้างไม่รู้ว่าด้านในจะมีสมุนไพรแบบไหนอีกได้ยินว่ายิ่งเป็นที่อันตรายก็ยิ่งได้พบยาทิพย์หากเธอสามารถหายาทิพย์ได้ยิ่งดีถึงไม่ได้ใช้ก็ยังเอาไปขายได้ อีกอย่างตอนนี้ใบหน้าเธอถูกซูรั่วอวินทำลายจนเป็นเช่นนี้ขนาดมองตัวเองยังรู้สึกกลัวเลยจึงเป็นธรรมดาที่เธอต้องคิดหาวิธีรักษาบาดแผลบนใบหน้าให้หายดีมิเช่นนั้นหากต้องใช้ใบหน้านี้ไปตลอดชีวิตคงได้ถูกประมาทว่าเป็นปีศาจแน่ถึงแม้เธอไม่ค่อยสบายใจแต่ถึงอย่างไรอีกฝ่ายก็เป็นท่านอาที่อายุค่อนข้างมากผู้หนึ่งเรื่องผ่านไปแล้วจะพูดถึงอีกก็ไม่ดีนักต่างฝ่ายจะได้ไม่กระอักกระอ่วนกันไปเปล่าๆแต่สิ่งที่ทำให้อารมณ์เธอค่อยๆดีขึ้นคือเมื่อยิ่งเดินเข้าไปด้านในตลอดทางที่ตามเขาอยู่ด้านหลังก็เก็บยาทิพย์ได้ไม่น้อยเลยสมุนไพรชนิดนี้จะมีพลังวิญญาณอยู่แม้เป็นเพียงพวกยาทิพย์ที่เห็นได้ค่อนข้างบ่อยแต่ก็ทำให้อารมณ์ของเธอยิ่งเบิกบานขึ้นมาเอ๋นั่นมันสามแฉกแดงเป็นยาทิพย์ที่ใช้รักษาแผลภายนอกได้ดีที่สุดนี่พอเห็นต้นยาทิพย์ที่เติบโตอยู่กลางพุ่มวัชพืชเธอจึงวิ่งระรื่นเข้าไปและขุดเก็บมันมาอย่างระมัดระวังถึงอย่างไรต้นสามแฉกแดงก็เป็นยาทิพย์ที่มีมูลค่าเทียบเท่าเงินยาทิพย์แบบนี้จะพบอยู่แค่ด้านในของป่าหากอยู่เพียงรอบนอกก็ไม่อาจได้พบเห็นจริงๆแล้วยาทิพย์พวกนี้เหมือนกับยาสมุนไพรล้ำค่าที่เธอรู้จักในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ไม่ว่าจะชื่อยาหรือรูปลักษณ์ของยาทิพย์ก็ล้วนเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้วมีแค่อย่างงอเดียวที่ไม่เหมือนกันคือที่โลกนี้จะฝึกฝนพลังวิญญาณและพลังเร้นลับหนำซ้ำสมุนไพรส่วนใหญ่ก็เป็นยาทิพย์สรรพคุณของมันจึงยิ่งโดดเด่นฟิวในตอนนั้นเองเสียงดังฟิวที่รวดเร็วรุนแรงพุ่งมาทางเธอเฟิ่งจิ่วที่ขุดยาทิพย์อยู่อย่างระวังหลบออกไปด้วยความว่องไวโดยที่ยังไม่เงยหน้าและตอนนี้ต้นสามแฉกแดงถูกเธอขุดขึ้นมาไว้ในกำมือแล้วหลิงโม่หานที่อยู่ด้านหน้าได้ยินเสียงก็หันกลับไปมองทันทีมือที่อยู่ข้างกายยกขึ้นน้อยๆเมื่อลูกศรดอกนั้นยิงไปหาขอทานน้อยทว่าพอเห็นนางหลบได้ฉับไวเขาจึงดึงมือกลับอย่างสงบเยือกเย็นแล้วมองไปทางคนที่มาจากอีกด้านหนึ่งยามนี้เฟิ่งจิ่วกำลังมองลูกสคมกริบซึ่งปักอยู่ตรงที่เธอเพิ่งนั่งเมื่อครู่ถ้าเมื่อกี้หลบไม่เร็วพอ ลูกศรนี้คงพุ่งมาโดนร่างเธอแล้วสำหรับการปองร้ายที่ไร้เหตุผลเช่นนี้ริมฝีปากเธอปรากฏรอยยิ้มไม่มีพิษภัยทว่ากลับมองผู้มาเยือนด้วยดวงตาที่ไม่มีรอยยิ้มอยู่แม้แต่น้อยคนพวกนั้นคือกองกำลังที่มีกันประมาณยี่สิบคนหัวหน้าเป็นชายวัยกลางคนท่าทางสุขุมผู้ที่ตามมาข้างกายคือชายหนุ่มอายุราวๆยี่สิบกับสาวน้อยวัยประมาณ สิบห้าสิบหก กลุ่มคนด้านหลังต่างสวมเครื่องแบบคล่องตัวเหมือนเหมือนกันคลับคล้ายว่าจะเป็นสมาชิกของตระกูลดูดูแล้วเหมือนจะเป็นตระกูลหนึ่งที่ออกมาฝึกวิชาหลังจากพินิจมองคนเหล่านั้นโดยไม่พูดไม่จาแวบหนึ่งสายตาของเฟิ่งจิ่วจับจ้องไปที่ร่างของสาวน้อยผู้นั้นเห็นว่านางสวมชุดกระโปรงก่อผ้าโปร่งบางสีชมพูเนินอกอบอิ่มที่โผล่ออกมาเกินครึ่งช่างทรงเสน่ห์เอวเล็กๆก็บีบรัดเสียจนดูเพรียวบางอ่อนช้อยทว่าจากคันธนูดำในมือกับลูกศรที่ด้านหลังชัดเจนมากว่านางคือคนที่ยิงลูกศรดอกนั้นมาส่งต้นสามแฉกแดงมาซะสาวน้อยผู้นั้นมองเฟิ่งจิ่วที่เนื้อตัวสกปรกด้วยสายตาหยิ่งผยองพร้อมพูดอย่างดูถูกว่าขอทานคนหนึ่งไม่ไปนั่งมุมถนนซ้ำยังกล้าวิ่งเข้ามาหาที่ตายถึงในนี้อีกใช้ชีวิตเบื่อแล้วจริงๆสินะสายตามองประเมินโดยไม่ปิดบังของเฟิ่งจิ่วกวาดมองที่ร่างนางแล้วกล่าวน้ำเสียงเหยียดหยามเลียนอย่างอีกฝ่าย แล้วเจ้าไม่ไปอยู่ที่เรือนอี้หงกลับวิ่งมาอวดเนื้อหนังถึงป่าเก้าหมอบอยากจะยั่วยวนใครกันเฟิ่งจิ่วพูดออกมาเช่นนี้มุมปากของหลิงโม่หานด้านหน้าก็กระตุกเล็กน้อยแล้วส่ายหัวกับตัวเองนางใช่ผู้หญิงเสียที่ไหนก็เป็นอันธพาลอยู่ชัดๆเมื่อคนทางด้านของสาวน้อยได้ยินกลับมีท่าทีเย็นชาสายตาแต่ละคู่ที่มีจิตสังหารจับจ้องอยู่บนร่างเฟิ่งจิ่วราวกับกระบี่คมมีเพียงชายวัยกลางคนกับชายหนุ่มที่ยังมีท่าทีเช่นในตอนแรกแค่แววตาทั้งสองที่มองเฟิ่งจิ่วกลับเหมือนกำลังมองคนตายก็ไม่ปาน เจ้ามันรนหาที่ตาย